สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ น้องอานนท์พี่น้อง มีแต่เครื่องเล่นเพิ่นเต็มไปหมดเลย มื้อนี้ฝนตกเปิดปือแล้วพี่น้องพายุเข้าหลายมื้อเติบแหละ หวังเช้านี่ก็บ่กุ้งเพิ่นก็ไป เยี่ยมยามป้าอ้นเนาะเพิ่นก็ผ่าตัดตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ แต่ว่าสามิงบ่ได้ไปเพิ่นไปผู้เดียว ได้ลูกชายน้องเมฆ
รถคนไหนบ่
ตาแพงพี่น้องสบายดีแม่พ่อ
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้อง
เอาไปเล่นน้ำพ่อบ่ไปลูกไป
นั่งเล่นน้ำหลานเด้สบายดีลูกหลานสบายดีจ้าลูกโอ้ยเก่งเลยเด้
เด ทุจ้า เฮ้ ย
สบายดีต้องสบายดีต้องบ่
อเดี๋ยวนี้
สบายด
จะควบเลยี
ลุงป้า
สบายดีใช่ลูกหล่ะ
บ่ได้ไปนำเบากุ้งซ้ำ
สบายดี
ว่าอยากไปพี่น้องแต่ว่ามันก็ยาก หลายอันหลายแนวเนาะ ยากน้องอานนท์แน่คันสิไปก็ได้
โอ้ยคน คน
ได้ผู้ชายได้แม่ชื่ออันเมฆชื่อลิ้นเพิ่นแต่ว่าชื่อแท้บ่รู้ชื่อหยัง
เมฆ ข้าวเมฆ
คือเมฆ
อ่าน้องเมฆ
เอาเมฆอีกแล้ว
อ้นเมฆกาหน้า
<laughs> น้องลุง
น้องลุงเนาะเออแม่นแหละต้องใส่ชื่อของเอื้อยเมฆลุง
อ่าน้องลุง แม่น แม่นแม่นแม่นเออแม่นอยู่เด้
ม่วนเด้อสื่อเจ้าใส่สื่อม่วนเนาะ
เออลุงกับ น้องเมฆแต่ว่าชื่อแท้น่ะบ่รู้ชื่อหยังเด้
น้องเมฆน้องลุงนี่เด้
<laughs>
ม่วนนะอ้นตั้งสื่อให้ลูก
เบิ่งคลิปมัน อ่าลุงนาคือสิดีใจขนาดใดเพิ่นได้ลูกชายเด้ ให้เก่งขนาดใดเฮาเฮาเบิ่งคลิปมา อ้าให้เก่งขนาดเลย
มานอนเฝ้าหมดทุกคนเนาะย่าปู่มาเบิดน้องนุ่ง
แม่น ดิ
เต็มเนาะนั่นละเบิ่งคลิปจะเด้อ
เฮาก็ติดตามเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ ก็ขอให้ป้ากับ ลูกชายแข็งแรงเด้อดีไวๆ
ไว้แล้วจักมือก็ได้ออกแล้วก็เจ้า
จักมื้อได้ออกเนาะ
ก็จะบ่สี่ห้า คือว่าสี่ห้ามื้อ
เพิ่น เออแม่นผ่าตัดเด้
ยังลูกล่ะ โอ้เด้โอ้โห
เบิ่งของเล่นน้องอานนท์ สวัสดีล่ะ มีแต่ของเล่นเพิ่นเต็มไปเบิดเลย นี่ของไอบีเพิ่นฝากมาให้แน่พี่น้องฝากมาแต่ผู้แหละฝั่งไทยผู้แหละ ฝากมาให้น้องชายเพิ่น หลายเติบได้รถเพิ่นก็ได้
ยักษ์สัตว์โอม
มีแต่รถพู้พี่น้อง
บ่ผูกบ่
มีแต่รถเพิ่น
มีแต่รถจักสิลิ้นตัวใดเป็นตัวใดบ่ลูก
จากบู ลินจะได้ลูก
นี่ไทยลิ้นนำบ่นี่นะอ้ายอีกจ๋าโผ
<laughs> พากันนั่งอ้อมเบิ่งน้องอนนท์ลิน
เก่ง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  เก่งพุ่น
ของเล่นเพิ่นอยู่พี่น้อง
ว้าเท่า
ก็บ่ได้ไปนำเบากุ้งซ้ำเบากุ้งเพิ่นไปผู้เดียวพี่น้อง
วันนี้เป็นมื้อวันเสาร์ได้โรงเรียนกับผักพี่น้องนอนพักผ่อนก่อน
แม่นแม่นก็พอดี
ว่าสิเกี่ยวข้าวกับฝนตก
ก็พอดีฝนตกก็บ่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องที่แรกว่า สิพากันไปเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้ สุกจักให้ก็แม่ข้าวฮะสุกหลายเติบบ่
หน้าทางเอาซุกบ่แล้ว หาห้องให้บ่แล้ว
แต่ว่าฝนตกก็เลยหยุดไปก่อนพี่น้องมื้อนี้เบิ่งก่อนเบิ่งสภาพอากาศคันเกี่ยวไปก็คือว่าแหล้วพี่น้อง เกี่ยวแข่งฝนอ่ะจมน้ำ
จมน้ำเลยนะ น้ำก็เต็มไหนาโอ้ย
นี่ก็บ่กุ้งเพิ่นก็ไปก็พอดี วังเช้านี่ ฝนตกนะแล้วก็รอท่าพอดีฝนเช้าเพิ่นก็เลยเตรียมเครื่องเตรียมของว่าอ้าวสิเดินทางไปเลยก็
หายังพอ
เพิ่นก็ไปผู้เดียว สามีก็อยากไปนำแต่ว่าก็ค่าพี่น้องมันก็ยุ่งยากเนาะพาลูกน้อยไปนำ ก็ปะบ่ได้พี่น้องป้าเพิ่นก็ ช่วยเหลือครอบครัวเราตลอดเนาะเวลา บ่มีนะเพิ่นก็ช่วยตลอดก็เลยปะบ่ได้พี่น้อง
เวลาไปผักไปเศร้ากันเราก็เบิ่ง
อืม
เงียนอยู่แม่นบ่
เวลาเบิ่งทุกอย่างบ่ได้ขาดบ่ได้เหลือนะ
อืมเงียนในเงียนใน
ปะบ่ได้ <laughs> ลงมาเลยลูกพูดน้องนนท์พี่น้อง
ลงมาลูกล่ะ
บายบายพอตั้งแต่เช้าๆพู้นแหละ
บายบายก็เป็นเด้อเป็นเมิดเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
อ่าบ๊ายบาย
พูนเป็นท่านหมอซักยาตุบตับตุบตับอยู่พูน
บ่ได้ไปไส
ยา
<laughs> ว่าสิได้อั่นลงนาก็บ่ได้ไปซ้ำจักสิเฮ็ดหยังเนาะแม่
พากันหุ่มอนนท์พี่น้องมื้อนี้เข้าการเรื่องอนนท์หมดสาม
อืม
หมดสี่บ่ได้ล่ะน้ำตกนะลูก
<laughs> เด้ๆๆกดกี่ดื้อนะพี่น้อง
ลูกเก่ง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  โอ้ยไม่ยังลูกล่ะ
จักอิหยัง
ซักยาบ่ลูกบ่ ท่านหมอ ท่านหมอสิกินข้าวแล้วบ่ท่านหมอนี่
<laughs> จักสิกินหรือบ่แล้วแม่เอ้ยเขาซื้อมา
ท่านหมอคนหล่อได้คุณ
บ่ค่อยกินข้าวปานใดเดะ
เออนั่นอะไรกินข้าว
<laughs> ส่วนหลายสิลิ้นหลายกว่า อันเด้ ยืนไปยืนมาแล้วก็ล้ม
ข้าวบ่แซ่บบ่ลูกบ่มื้อนี้
<laughs> ส่ำนี้พวมอยากลิ้นแล้วเนาะพี่น้อง บ่ค่อยกินข้าวปานใด
หนึ่งกับจุดกับสอง
เจ้
นนท์บอกเลขเข่านะลูก นนท์
<laughs> แต่เก่าบอกเดี๋ยวนี้บ่บอกหยังแหละ
บอกคอยจับจุดบ่เป็นเนาะบ่คืออันแม่เฒ่าเพิ่น
แม่น อ่า
บอกเลขยาแน่ลูกล่ะ
ส่วนหลายสิเข้าความฝัน
<laughs>
<laughs> ลงมาเด้อล้มเด้อลูก ตกได้
โอ้ยป้าโคนเป็นพระเอกหลายใหญ่เลยเด้ เป็นบ่าวเลยเด้
<laughs> พากันนั่งเบิ่งน้องอานนท์
จะเอาเมียแล้ ว อ้า
พ่อจมว่าโอ๊ยไปสองสามมื้อได้กินฮอดน้องนนท์แล้ว บ่ได้กอดบ่ได้ดมหยังแหล้วไปแล้วก็
มันมีเล็กน้อยพี่น้องนะคือหันนี่มีแต่ผู้ใหญ่ๆเลย
<laughs>
หลานน้อยบ่อยู่คิดฮอดเบิด ทางพุ่นก็คิดฮอดเฮือนแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็ บัดเมื่อทางนี้ก็คิดฮอด
แม่น
<laughs> มีจิรีอยู่ค่ำมา
อยู่เรือนก็บ่มีเด็กน้อยเพราะว่าใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง หลานก็ใหญ่เบิดแล้ว ยังแต่เพิ่นผู้เดียวแหละ ยังน้อยๆอยู่ <laughs> พู้นแหละกันแดดๆพู้นแหละจั่งสิพาเพิ่นลงไปเล่นนำ
คนผู้เดียวเอาใจผู้เดียวเนาะ
พ่ออีแม่ <laughs>
ก็เลยเอาแต่ใจเองพี่น้องพูนพูน
เบิ่งท่าเพิ่นนอน คุณชายบ่กินข้าวบ่ฮะ บ่กินข้าวบ่ลูก
โอ้ย อ้าใหญ่เป็นบ่าวแล้วเป็นท่านหมอเลยเด้อันนี้
ซักยากระตุ้น
อ้าโธ่เก่งอะไรเก่งเก่งทักยาก็เป็นเก่งเก่ง
เบิ่งด้านหลังอีแม่ตากผ้าพี่น้อง บ่มีวังตากฝนตก
<laughs>
<laughs> แดดก็บ่มีอีกจักสิแห้งหรือบ่นะแม่
คนลินอยู่
โอ้น้องอนนท์ แต้มรูปกับอ้า
บายบาย
บ่ได้ไปไสแล้วอยู่แต่ในเรือนนี่แหละพี่น้อง
เรียนหนังสือพี่น้อง
อยู่แยงเบิ่งเด็กน้อยขี้ดื้อ
<laughs> เล่นน้ำลานน้อยผู้เดียวนี่แล้ว
เอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆช่องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
บายซะลูก บายนะลูกนะ บาย
<laughs> โอ้จุ๊บบ่ลูกจุ๊บลุงป้าบ่เนี่ยโอ้เพิ่นจุ๊บข้างแน่เลยพี่น้อง
บายเออจูบพร้อม เก่ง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 อะไร
เจอกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆขอฝากช่องน้องสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ในเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากติดตามเบิ่งแยงให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากลูกสาวหลานชายนี่เด้อ
เจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี